มาครับ บัดนี้มาเบิ่ง บ่าวบาสไต้ปลาครับ
ต้องให้รถคันนี้หนีก่อนบาดนี้เรื่องว่า
โอ้ย หามเลย
ปลายังบ่คอบ่
พอ
โอ้ยอ่อน
อืม หลายอยู่เดะปลาข่อแหม เด้ๆใต้นะนะขาวๆนะ ดำๆนะ
โอ้ย
โอ้ย หามเอ้ย ปลาข่อหลายอีหลีครับมื้อนี้ นั่นบ่ได้อีกแล้ว อู้ ถือกล้อง
ให้กินซ้ำนี่ล่ะ
อืม
มันมีกินซ้ำนี่
เอาตัวส่ำนี้ล่ะเรา <laughs> ครับผม ตอนนี้ก็ เปลี่ยนแผนครับ บ่ไต้ปลาแล้วบัด <laughs> มาพ้อปลาขี้เก่า โอ้โห ได้หลายเติบแล้วครับบัดนี้ หลายอีหลีครับปลามื้อนี้
อืม
อุ้ยอุ้ยเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน โอ้หมุนเบิดขี้ตมครับเต็มเลยเครื่องของขึ้นไปนะครับสระนี่ครับเจ้าสาปลาปลาขี้เก่าให้เจ้าครับ
เครื่องของ
เดี๋ยวผมขอหยุดคลิปเอาปลาก่อนครับ
งานมัน
มาครับ มาเบิ่งปลาบาดไงอย่างเดียวครับช่วงนี้ หาปลาไหลหาปลาไหลเซียนหาปลาไหลเลยนี่มีตัว
อืม
ปลาขี้เก่าเขาเจ้าเลยครับนี่มีบ่ลุยเมื่อกี้นี่ลุยเบิดแล้วครับน้ำหมู่นี้ลุยแปลนเติดอ่ะโอเค
อืม
ถามพ่องูแล้วมึง
สูงเลย
เออไอ้คิงโอ้ปะหนาวแล้วล่ะ
เป็นจ้อย
เดี๋ยวเล่นบ่ได้ไต่ปลาแล้วอ๋อนี่ครับปลาเอาขี้เก่าให้เก่าเลยครับนี่มื้อนี้ลงทุนขนาดเลยสุดก็บ่ได้เปลี่ยนมาครับเครื่องของว่ะ
เยี่ยมกันเลยเด้
โอ้เลยบ่ได้อันนั้นเลยบ่ได้ถ่ายคลิปเลยกูแม่งเปื้อนครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับ สรุปยอดเลยบ่นี่หรือเราสิลงไปไต่ปลาบูอีกบ่
ไปไปล่างก่อน ไปล่างอยู่ซ้าย
โอ้ล้างก่อนไปครับซั้นมาครับบัดนี้ มาเบิ่งไต่ปลาลองลงมาไต่ปลาบ่ครับปลาบูมาได้เสยครับปลาบูอื้อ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 เดี๋ยวปลาบูตัวกำลังงามเลยครับมาเบิ่งกันต่อ ดินใหม่จั่งซี้ปลา ปลาบู่มักขนาดเลย มาครับบัดนี้ แบกปลาไปล้าง
ผมว่าได้หลายกว่าผู้สูบแล้วครับมื้อนี้
ผู้เขาเจ้า สูบปลา
รับโทรมา
บ่ได้แหล้วเรา
รับโทรมา
เราพี้แหล้วผู้ใดฮะ
รับโทร
ไปล้างอยู่ไสนี่
อยู่ล่างลูก
ล้างแล้วบ่เอ้า
เอาทุน
คาไปไต้ปลาอยู่
เดี๋ยวขอลงสีก่อนก็ได้
เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เทิงโรงสีครับซั้น เอ้อ
เดี๋ยว
ไผตกลงว่าสิไต้เขียดให้มัน
ฮะ
ไผตกลงว่าสิไต้เขียดให้
ผู้ใดวะ
ว่าละหาตัวพวกเลย ก็ได้ตัวชีวิตนี่เลย
กูบอกว่ากูสิไต่ให้บ่
โอ้ยเราใส่เอายึดเลย ลองไปตัวกันเลย
ยากแต่นำเขียดเดะแต่ละมื้อแต่ละวันนี่
สัตว์เลี้ยงนะปลาโด
งึดหลาย เออ
โอ้ยใช่ละ
เอ้อ มึงอย่าว่ามึงเอาปลาดุกมาปล่อยสระเถาะเว้ย
ว่าสิสูบมันสิปล่อยแล้ว
มีไปเลย
กูบ่เห็น
ใส่ใส่เขียด ใส่ตัวเขียด
นี่ นี่ข้าวหมูปลากูมัก
เอาเขียวมาเอาให้มัน ตกปั๊บ
ยังก็ยังว่าโดดอยู่
ห้ามปล่อยเด้อ
เขียดบ่เหี้ยง
ใส่เบ็ดบ่ได้เขียดมันบ่มีแห้งมีแห้งเลย
โอ้
เอ้า ถุงเขียดมึงบ่นี่ โอ้ย กูเอาปลาบู่ใส่ไว้ในนี้แล้ว
ตาบอดบ่
บ่ล่ะ ระดับนี้บ่มีตาบอด เลยบ่ได้ถ่ายตอนเราลุยเลยวะ ย้านกล้องเปื้อนเว้ย
เปลี่ยนตะขี้ตมเคียงเขา
เขียดเรือ
เออ ไปครับ เดี๋ยวลองท่าไปเบิ่ง
ร้อนเนาะ
ตอนสรุปยอดอยู่เทิงกันเลยครับ หมุนอุ้ยปุ้ยท่าส่ง
ตอนนี้รู้สึกว่า
ปานนั้นว่าสิบ่ลุยน้ำ
ข้างกระต่ายซัดแล้ว หนาว
เอาคู่เองคุณอยู่หนาวไม่ได้ลงน้ำ
บ่ได้ลงน้ำติ
โอ้ยเอ้ยมึงกูเปียกเบิด หลอกล่องมองเลย
มันคือเรื่อง
ไปครับ เดี๋ยวลอง ท่าติดตามทางข้างหน้าครับผม มาครับบัดนี้มาสรุปยอด ว่า ลุกมาแล้วบัด
ลุกมาสรุปยอดเนาะ
โอ้ โอ้ ลงแต่สิเทเอาปลาบู่ในถุงออกนำนะ
ไอ้ที่ยังนี่ โอ้เต็ม
หืม
เต็ม
มาแม่เรียนว่าจักโลเอา
ข้าม
ผมยกล้อมก่อน
โอ้ เดี๋ยวแหลมมาไว้จั่งซี้
ปะโถ
ย่างขวมบ่ได้เดะนี่
อิหยังอะ
บ้านเบาๆ
พุ่นเนาะ
อ่าขึ้นมาแทนนี้
ไอ้พวกจุดสุดนะ
มาแล้วหลายกว่าเขาเจ้าสูบอีกปากแห้งเอาบ่ได้ ไปเอา
เสียงรถอันนั้นมาแม่รถว่า
<laughs> ปากแห้งเอาบ่ได้ปลาอยู่สาเขาเจ้า
ป๊าดปลาเข็งไม่หลายขนาดนี้
<laughs>
เอาขี้เก่าเข้าเจ้าสา
เออเอาขี้เก่าเขาเจ้าสา
แต่ว่าปลาวาฬมีแต่รุ่นเดียวกันแล้วจุกนมหลุดไปนี่
นี่เนาะอู้ยไงได้รุ่นนี้นี่เนาะคือสิจังวะ
นี่นี่เอาถังนี้ไป
เอาปลาไหลให้พอดีเลยใส่บุญบ้าน
เต็ดต่ำ
ใส่น้ำขนมบ่เอา
ปลาไหลบ่ใส่น้ำขนม
โอ้ยเว้าไป บ่บอกพาถ้าเก็บขี้เดียด
เอา
เออตัวน้อยมันก็เอาแหม
เดี๋ยวแม่สิปล่อยลงสา
ปล่อยลงสาจั่งใดมันสิเอามาเฮ็ด <laughs> ปลาไหลหรือขี้ไก่เดือนวะ นี่ครับผลงานค่ำคืนนี้
บ้าผมจะไปตีประตูเลย นี่รุ่นตีประตูพอดีเลย
ใส่
ไปดู
อันนี้ปลาไหลครับ มึงสูงดูมึงเกือบดูบัดนี้
เอาเอาอันถุงมาใส่เอาตัวโฟมตัวเนี้ยยายปน
มุนปุยเลยวะ
ย่างเราเอาไว้ในร้าน
นี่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 ปลาก้าขี้ข้านนี่นี่
ซุ่มหนึ่งก็พ่อไว้
ปลาอีกำ
อิหยังปากกาขี้ข้าน
กา
นี่ปลาก้าขี้ข้าน
ปลาอีกำ
นี่เบิ่ง
มันตายแล้ว
อีกำ
โอ้ตายแล้ว อุตส่าห์ว่าสิเอาไปเลี้ยง
โอ้
มันมันสิบ่ขึ้นนี่นะ
บ่ขึ้นนะ
มันบ่หายใจแล้ว
ตายง่ายคือหยังบาดนี้เอ้ามันเป็นจั่งใดกันนี่
โอ้ยขี้ไก่เดือนเอามึงดูบัด
บ่คือเอามาเบิดพ่อเบิดแม่เบิดลูกเบิดหลานแท้
โอ้ยบาแต่ง่ายได้เอาอย่างเดียวนะ
อืม เปิดขึ้นเห็นหางดิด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 มันก็ใส่แล้วแหล้ว
ปุบปับโลด
เอาอีกตัวหนึ่งเห็นอยู่เรื่องหนึ่ง
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขี้ไก่เดือนหน่อยเอามาเนาะ
ผมตบบังเตี่ยปลาตัวนี้ทุกเบิ่ง
โอ้ปลาดุกอยู่บวกหน่อยตัวนี้ น้อยๆหนึ่งอะซ้ำฝ่ามือนี่แหละ เงอะ
มันมีสองตัวปลาดุก
บ่
มาตัวหนึ่ง
โอ้ยเอียนตัวใหญ่คักหลาย
มา
นี่นี่ตัวอยู่บวก
อ๋อ ปลาดุกหน่อย
โอ้เหลือพอพอไปตีปลาดุกสั่น
โอ้
ปลาดุกเลยตัวมันหันอยู่เสียวะ
นี่หั่นล่ะ
เอ๊ะเศร้าไปเขียง
ว่าสองตัวนี่ล่ะ
เอ้า เงียบเย็น
มีแต่ปลาเค็งกับปลาข่อครับค่ำคืนนี้
ตีกันไว้เที่ยงมืออื่น
ปลาไหล อันนี้ไงเอาอันนี้
เป็นงมบ่ปลาขี้เก่า
ข้าเอาแต่อันนั่นเว้ยบ่ได้ถ่าย
ลอยดีดีมันเหนื่อย
บ่ฮอดบ่ได้ถ่าย ข้า
ตามนี้เนาะ
แต่ไงเอา
ตามหัวบะ
แต่บัดนี้กล้องก็ติดขี้ตมอยู่
ปลาดุกสองตัว
นี่ใส่ละ
เฮ้ยอันบักนี่ค้างใส่หมูป่าตายไปเลยนี่
เนี่ย
อิหยัง
ปลาหยังคอกั้งบ่นะ
เออ
เอ้าเต้หางแดงบ่
เอ้า คือมีคอกั้งวะ
เออดีว่ะ
เออ
บักนี่ละ
มันมาแต่ไสวะ
ปล่อยใส่กับหมูเหี่ยวใส่หมูตายไปเลย
เด้
น้อยเคยแล้วครับ
มันเป็นตัว
เด้เบิ่งเบิ่ง
อ๋อ
นี่ตัวหนึ่ง
ขีบนางมันเด้
นี่ตัวหนึ่ง
อ๋อปลาคอกั้ง
ขายให้ซุมเขาเจ้าใส่
เขาเจ้าเอาไปหยัง
ไก่
บ่หางแดง
คอกั้งนี่นะ
เอา
เอาไปปล่อยลงสาได้บ่นี่
ยาไปปล่อยแพ้เร็วคือหยังนี่
หางแดง
บ่
ซุ่มมันโดดกินเบ็ด ว่ากลัวเห็นมัน
อืม
ใส่เบ็ดกลมฉีกดีมันยังนี่
อืมแม่น
แต่ว่าบ่ใหญ่แม่นบ่ปลานี่
นี่เด้ล่ะมา
บ่
บ่บ่ใหญ่
ใหญ่สุดก็สิ
นี่นี่เด้หน่อย
โอ้ยส่ำนี้ล่ะนี่
เอาไปปล่อยลงสาหลวง คอกั้ง <laughs>
ปลาดุกจ้ะวะ
เอ้าว่ามันสิเอาปลาคอกลางขังมันแล้วปล่อยคืนคือเก่าโอ้โหเฮ็ดมันบ่
เออ
อืมโอ้ยไว้ใจแล้วบางหนึ่งตัวหนึ่งเด้
เออปลาข่อกั้งเอาไปปล่อยนำกันกับอั่นปลาโดมึงเลย
บ่บ่บ่
อีหลี
ตายปลาโดตายอีหลี มันบ่ถือกัน
เอ้าเชื่อกูนี่บัด
เอามันก็อยู่สาเดียวกันอยู่
โอ้เดี๋ยวมันปล่อยช้าแล้ว
โอ้ยสาเด้
โอ้
บอกว่าเสียปลาโดมาปล่อยสาหรอ
เอาเอาปลาคอกลางออก
บ้านว่าเสียมาปล่อยสา
แล้วตัวมันงามดีเด้ตัวมันป้อมดีเด้เห็นบ่
อืม
เอาแม่นบ่ตัวนี้
เมียน
แม่นได้เบิ่งคางมันตั่ว
เนี่ยมึงหางแดงเนี่ย
อืม
เอามันคือสีนี่
มันไล่เราเขากลางมันไล่อยู่มันสีต่างกันอยู่
ขีบล่างกับขีบเทิง
คือมันน้ำมันอันนั้นซื่อบ่
นี่แดง ตัวมันป้อมแหม
ตัวมันพร้อมกันมันสั่น
บ่ แต่กี้แม่เห็นมันคือตัวอันอยากดำกว่านี้
เนี่ย
อืม
นี่แหล้ว
บ่มึงหางเบิ่ง
เบิ่งปลาปลาข้อกั้งสังเกตหนวดมันหลดมันสิมีหนวด
หนวดอยู่ปากข้างหน้า
ต้องถามเขาสิ
คือยังปลาเสา
ว่าตัวตัวนี้หยิบก้อนผักหลายจัง
บ่ได้
บ่ได้หยิก
มันเป็นโรคบ่
บ่มันถือมาแต่พุ่นล่ะ
ปลาชิโร่
อืม แต่ปลาข่อก็หลังบาดเนาะสงสัยเสร็จงูว่ะลายนำ
ยำแล้วยำอีก
บ่แม่น
ทายไว้บักทำทันไหม
อืม
<laughs> ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับค่ำคืนนี้ก็สี่ทุ่มครึ่งแล้ว
บ่แม่น
ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ นี่ครับผลงานที่ได้
หางเขียวเนาะ ปลาหาง
ปลาน้ำใส
ค่ำคืนนี้ นะครับ ปลาไหลตัวทอขี้เกียจยันก็เอามานี่
นี่ล่ะเอาไว้ใส่บุญบ้าง
โอ้นี่ล่ะของแท้เลย
อืม
รุ่นนี้
ตัวนี้บ่ตายบ่นี่
ครับผม
บ่ตาย
สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
หางเขียวเนาะวัดคอแหมหลังเขียว